สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอาจารย์โอเทพพยากรณ์รูนนะครับ ทุกๆวันเวลา สี่ทุ่มถึง ห้าทุ่มนะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวันนะครับ กับเพจคนเหนือดวง ตรวจดวงฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็สวัสดีทักทายกันได้นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ในช่วงแรกนะครับ ก็จะพยากรณ์ดวงประจำวันนะ สำหรับอาจารย์ก็จะดูเป็นดวงเรื่องการงานนะครับ สวัสดีคุณเบญญาภานะครับ ช่วงแรกจะเป็นดวงเรื่องการงานของทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ เอาล่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็มาดูกันเลย ราศีแรกราศีเมษนะครับ จะได้เผื่อเวลาไปดูดวงเรื่องอื่นๆด้วยเนาะ ราศีเมษนะครับ ดวงการงาน ปั๊บ วันพรุ่งนี้ดีมากนะครับ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้งานถือว่าดีมาก ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดีนะครับ งานที่เข้ามาจะเป็นงานที่ดี ถ้าใครกำลังจะคิดทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานก็ให้ลงไม้ลงมือทำได้เลย ประสบความสำเร็จได้ดี สำหรับคนที่จะสมัครงานนะครับ ก็คือมีโอกาสได้งานสูงมากๆครับ ถ้ายิ่งมีใครฝากเข้าไปด้วยก็ยิ่งประสบความสำเร็จได้งานทำแน่นอน โอเค ราศีเมษนะครับ ต่อไปนะครับ ราศีที่สอง ราศีพฤษภนะครับ เรื่องการงานนะครับ รายวัน ราศีพฤษภได้ตัวนี้ ลากุส อันนี้ไม่ค่อยดี งานจะเป็นแบบว่าเรื่อยๆ ควบคุมไม่ได้ ครึ่งๆกลางๆ เปลี่ยนแปลงไปแต่ตามสถานะ เนาะ ควบคุมเนื้องานไม่ได้ ทำอะไรก็ตามก็จะแบบเหมือนทำไปตามเวรตามกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค มันก็จะเหนื่อยนิดนึง อืดอาดยืดยาดนิดนึงครับ สำหรับคนที่สมัครงานก็จะมีเกณฑ์ที่แบบว่าชักช้า เรียกสัมภาษณ์ยากอะไรเงี้ยครับ <laughs> ก็ค่อยๆดูกันไปนะครับ ต่อไปนะครับ ราศีพฤษภไปแล้ว ต่อไปราศีมิถุนนะครับ เรื่องงานวันพรุ่งนี้ ได้ตัวอิง อันนี้ดีมากเลย จะมีงานใหม่ๆที่น่า น่าลงมือทำ ทำแล้วก็ดี ใครก็ตามให้ ให้งานอะไรมาทำก็ให้รับปากทำไปเลยนะครับ ผลงานจะออกมาดีมากเลยทีเดียว สำหรับคนที่สมัครงานก็คือติด ติดนะครับ สามารถเข้าทำงานได้เลย เรียกสัมภาษณ์แน่นอนนะครับ ราศีต่อไปนะครับ เรื่องงาน เป็นดวงรายวันนะครับ เรื่องงาน ราศีกรกฎนะครับ โอเค ได้ตัวเจดานะครับ ตัวนี้จะหมายถึงว่างานที่เข้ามาสามารถทำต่อไปได้เรื่อยๆ อาจจะมีงานอะไรก็ตามที่เป็นชิ้นงาน แล้วใช้เวลาทำระยะหนึ่ง แล้วผลที่ออกมาสำเร็จดีครับ หรือคนที่ทำงานค้าขายเกี่ยวกับของกินอย่างเงี้ย ถือว่าดี ทำเกษตรกรรมอะไรเงี้ยดีครับ พืชผักสมุนไพรดีครับ ใครที่คิดจะสมัครงานก็สมัครงานเข้ากับเกี่ยวกับ งานที่อาจารย์บอกไปข้างหน้าเมื่อกี้นะครับ ก็คือมีโอกาสจะได้ทำงานนะครับ สำหรับราศีกรกฎนะครับ ต่อไปนะครับ ราศีสิงห์เรื่องงานในวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เป็นตัวยีวาร์แปลว่ามีความทุกข์ มีความลำบากมากเลยทีเดียว ติดติดขัดขัด แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นการสะสางงานที่ มีมานานแล้วเก่าๆอะไรเงี้ยครับ ก็คือว่าจะค่อยๆคลี่คลายไปด้วยดี เหมือนกับจุดที่เรามีความทุกข์หรือจุดที่เราแย่ที่สุดอ่ะ มันจะเป็นโอกาสให้เราสำเร็จต่อไป ให้อดทนพยายามนะครับ ส่วนคนที่กำลังจะหางานใหม่ อันนี้ยากนิดนึงครับ ยากมากเลย อาจจะต้องพยายามทำงานที่เก่าอดทนไปก่อนนะครับ แล้วนะ ราศีสิงห์แล้วนะ ต่อไปราศี กันนะครับ เรื่องงานในวันพรุ่งนี้นะครับ ขึ้นตัวเฟฮูนะครับ แต่ตัวอักษรกลับหัวนะ ให้ระวังเกี่ยวกับเอกสารการเงิน การเบิกจ่ายต่างๆ อะไรเงี้ยครับ ระมัดระวังให้ดีนะ หรือว่าจะทำสัญญาอะไรที่เกี่ยวกับการเงินก็ให้ระมัดระวัง จะลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ระมัดระวัง จะมีความเสียหาย หรือว่า มี มีของเสียหายอะไรเงี้ยครับ ต้องระมัดระวังให้ดี สำหรับคนที่ จะสมัครงานอย่างเงี้ยครับ ก็มีโอกาสไม่ได้เนาะ สมมุติว่าสมัครงานแล้วต้องมีสอบสัมภาษณ์อะไรก็ตาม ก็มีโอกาสไม่ได้สูงมากครับ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะ ราศีต่อไปนะครับ ราศีตุล เรื่องการงานสำหรับวันพรุ่งนี้สำหรับชาวราศีตุล เป็นตัวเจลาเหมือนกัน งานก็คือไปได้เรื่อยๆ อาจจะมีชิ้นงานอะไรให้ทำเป็นชิ้นใหญ่ แล้วก็จะสำเร็จในเวลาต่อมานะครับ คนที่ทำงานเกี่ยวกับการเกษตร เกี่ยวกับอาหาร พืชพันธุ์ธัญญาหาร หรือพืชผักสมุนไพรก็ถือว่า เป็นงานที่ดีในช่วงนี้ครับ ใครที่คิดจะสมัครงานก็ให้สมัครงานบริษัทที่เกี่ยวข้องกับอย่างนี้ หรือว่าเป็นงานจำพวกนี้นะครับ จะมีโอกาสได้ทำงานนะครับ ราศีตุลผ่านไปแล้วครับ ราศีต่อไป ราศีพิจิกนะครับ ชาวราศีพิจิกเรื่องงานในวันพรุ่งนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเฟฮูนะครับ เฟฮูเลย หมายความว่ากำลังจะมีผลงานดี กำลังจะได้เงินจากการทำงาน ลงทุนอะไรจะได้ผลตอบแทนกลับมาอย่างสะสม <laughs> คือดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นงานใดๆก็ตาม ในการที่คุณจะไปสมัครงานใหม่ในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าจะเป็นงานที่ สร้างรายได้เงินเดือนได้ดีนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ สำหรับ ชาวราศีพิจิกนะครับ ราศีต่อไปเรื่องงานนะครับ ราศีธนูครับ ตัวนี้คือตัวเด็กนะครับ หรือว่าดากัส ถือว่างานที่กำลังมีอยู่ อุปสรรคที่ผ่านมาได้ผ่านพ้นไปแล้ว ต่อไปจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับ มีงานใหม่ๆที่เปิดโอกาสให้เราแสดงความสามารถนะครับ ใครก็ตามที่ทำงานช่วงกลางวันงานประจำเนี่ยดี หรือว่าใครจะสมัครงานก็เข้ากับบริษัท หรือว่างานที่ทำในช่วงกลางวันก็ถือถูกโฉลกมากนะครับ เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะมีงานดีๆ เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะสมัครงานได้รับงานใหม่นะครับ โอเค ราศีธนูผ่านไปแล้ว ต่อไป ชาวราศีมังกรนะครับ เรื่องงานในวันพรุ่งนี้ครับ ตัวนี้ตัวลาคุดนะครับ ลาคุดก็คืองานค่อนข้างเป็นไปเรื่อยๆ แต่ว่าควบคุมไม่ได้ ตามสถานการณ์เรื่อยๆ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเบื่อหน่าย รู้สึกว่างานยืดยาก ไม่เสร็จสิ้นสักทีนะ สำหรับคนที่สมัครงานก็จะต้องรอผลการสัมภาษณ์นานสักนิดหนึ่งครับ โอเค ราศีต่อไปราศีกุมนะครับ เรื่องงานในวันพรุ่งนี้ เป็นไรโดนะครับ ตัวอักษรไรโดเนี่ย หมายถึงว่าจะมีการเจรจาติดต่อระหว่างกันที่จะต้องมีการพูดคุยกัน หรือว่ามีการเดินทางไปคุยกัน งานที่เกี่ยวกับการเดินทางการคมนาคมทั้งหมดถือว่าเป็นงานที่ดีในช่วงนี้ ถ้าคุณจะสมัครงานในวันพรุ่งนี้ก็ให้เน้นเป็นงานนี้นะครับ โอเค ราศีสุดท้ายแล้วนะครับ ราศีมีน โอเค ราศีมีนเป็นตัวเคนัสนะครับ เคนัสนะ เคนัสกลับหัว ตัวนี้จะหมายถึงว่าสิ่งที่คุณกำลังลงทุนลงแรงทำด้วยตัวเองเนี่ย ทำงานหามรุ่งหามค่ำอะไรเงี้ย แล้วคิดว่ามันจะออกมาดีแน่ๆเลย ตามที่คุณคิดไว้วาดหวังไว้อะ มันจะออกมาแย่นิดนึงครับ ต้องฝ่าฟันอุปสรรคเนาะ ระวังความเสียหายตอนเวลาทำงานอะไรเงี้ย ก็ต้องกลับมาแก้ไขกันใหม่ ยังแก้ได้เนาะ แต่ว่ายากนิดนึง สำหรับคนที่จะทำงาน ถ้าจะสมัครงานใหม่ ก็เน้นเป็นทางงานที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะครับ งานที่ใช้แรงกำลังหน่อย มีอุปกรณ์เครื่องมืออย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าสามารถเข้าทำงานได้นะครับ โอเค จบไปแล้วนะครับ สำหรับดวงการงานรายวันของทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการทำงาน ประสบความสำเร็จก้าวหน้าในการทำงานนะครับ